ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับส่งคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงการคาดการณ์คร่าวๆจากสื่อต่างประเทศนะครับสำหรับ นักเตะแพ็คใหม่ที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับก็มีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้าง เรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีข้อมูลข่าวสารนักเตะคนไหนกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะทุกคนเป็นการนำเสนอการคาดการณ์จากสื่อต่างประเทศหรือว่าจากช่องของต่างประเทศนะครับเป็นช่องของ PESLEGENDAA นะครับก็คือเป็นการพูดถึงนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวนะครับก็กำลังจะหมดอายุไปแล้วนะครับทั้ง 4 แพ็คนี้เลยนะครับทุกคน ก็จะหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับสำหรับนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวโดยไอเทมของ Nominating Contract นะครับ และสำหรับแพ็คใหม่ที่จะทำการคาดการณ์ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับเป็นแพ็คของ European Showdown ทุกคน End Season MVP นะครับ ก็มีมาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับทุกคนนำทัพโดยเดแคนไรท์ทุกคนอองตวนกริสมันนะครับอันโตนิโอโรดิเกอร์โลรอยซาเน่ทุกคนราฟาเอลเลอานะครับอเล็กซ์เมริโนทุกคน ก็มีโคพาเมอร์นะครับคิเรนชิปเปียทุกคนตามนี้เลยนะครับก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากแลกใครกันบ้างเล็งใครไว้บ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็มาดูค่าพลังไว้ตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มที่คนแรกครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 95 ตำแหน่งของปีกขวานะครับอเล็กเรมิโรนะครับก็ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยนะครับต่อมาคนที่ 3 เป็นกองหน้าตัวเป้าจากคิโรนานะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยนะครับ คนต่อมาเป็นอเล็กไบนาคนตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 ครับทุกคน และต่อด้วยคิเรนชิปเปียนะครับตำแหน่งของแบ็คขวาค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เลยทีเดียวนะครับ คนต่อมาทางฝั่งของโคพาเมอร์ทุกคนตำแหน่งของวิงแบ็คฝั่งขวานะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 ครับทุกคนและต่อมาก็คือราฟาเอลเลอานะครับตำแหน่งของปีกซ้ายครับทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 99 เลยนะครับ คนต่อมาเป็นเลรอยซาเน่คนตำแหน่งของปีกขวานะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 99 เช่นกันครับทุกคน และต่อมาเนี่ยทุกคนเป็นตอนกริสมันนะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวต่ำทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 100 เลยนะครับ และคนต่อมาเป็นทางฝั่งเรอัลมาดริดกันบ้างคนก็คืออันโตนิโอโรดิเกอร์นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 100 เช่นกันนะครับปิดท้ายด้วยเดแคนไรท์ตำแหน่งของกองกลางตัวรับนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 101 เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน และสำหรับใครที่กำลังหาไอเทมดาวอยู่นะครับก็สามารถหาได้ในส่วนของ match pass ครับทุกคนก็คือเล่นให้ครบตามจำนวนที่มีการระบุไว้นะครับก็รับฟรีทันทีนะครับสำหรับไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับ ก่อนทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.